สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เราอยู่กันที่วัดเทพสรธรรมารามนะครับ พาท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ จากหลวงปู่สวงนะครับ ที่วัดเทพสรธรรมาราม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ ผมจะนำพานขันห้า พร้อมด้วย ลิโพ ขึ้นไปถวายหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมเลขฝาลิโพนะครับ ผมนำมาถวายหลวงปู่สวงที่วัดเทพสรธรรมารามนะครับ เลขฝาลิโพเป็นหมายเลข เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ แนวทางสำหรับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวเรารอชมเลขธูปนะครับที่แอดจุด อธิษฐานขอหลวงปู่สวงนะครับที่วัดเทพสรธรรมาราม ว่าหมายเลขแรกจะออกมาเป็นหมายเลขอะไรนะครับ เลขธูปหลวงปู่สวงที่วัดเทพสรธรรมารามก็ออกมาครบแล้วนะครับ แต่เหมือนจะเป็นปริศนานะครับหลวงปู่สวงให้เป็นปริศนา ตัวแรกกับตัวที่สามไม่ชัดนะครับ ตัวที่สองจะชัดเหมือนหมายเลขเจ็ดนะครับ แอดขออนุญาตกันไว้ให้นะครับ เปรียบเหมือนมีเลขเจ็ดอยู่ตัวเดียวนะครับ เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะครับขออนุญาตกันไว้ให้ สำหรับคลิปนี้ก็ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็สามารถตามได้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่าน แนวทางสำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ